สวัสดีค่ะสวัสดีพี่น้องปองก๊กและพี่น้องปองปายนะคะวันนี้พอนทีดีดีคิดว่าเหมือนเล็กองเสียดอีหยังกินนาะอันนี้คือประแดกวงกุกนี่พี่น้องหลายคนอาจจะสงสัยว่าพ่อนทีดีดีมาจากไสอันนี้คือประแดกวองของหมอลัมพเฮาหนิละ่ะเกสุภัตตานะคะก็เลยคิดวาประแดกวองภูนีสิบเบิร์แล้วรสชาติอร่อยมากดังทําอร่อยมากที่นี่กัเลยว่าเออเบิร์แล้วเสียจังไนต้องไปสั่งอีไปสั่งกำนางอีกก่อน นาบานพ่นพิรีดีมีพักบุงหลายเดี๋ยวสิพ้าพี่น้องไปเบื้องพักบุงเบื้องพักบุงแล้วก็คือต้องไปเอาประแดกบองเดี๋ยวสิพ้าพี่น้องไปบ้านเกสุพตาตามไปค่ะอันนี้คือพักบุงอยู่นาบานพ่นพิรีดีอยากให้พี่น้องมาเห็นพักบุงบองนี่เพิ่นเอาเพิ่นตากพักโจกขึ้นมาเพิ่นเอาพักโจกเพินกกองไว้ซึ่งมันนี้พักบุงในแพ้พี่น้องงาาวิริเดี๋ยวเบิ่งพี่แตงแต่หยอดงามๆคือเหมือนแล้งนี่แหละ ตอนนี้พ่อนพิีดสิภาพพี่น้องไปเอาปลาแดกบองบันเกสรพัาตาก่อนแล้วก็จะมาเก็บผักบุ้งตรงนี้ลวกกินกับปลาแดกบองพี่น้องซึ่งเศรษฐกิจจังสีเนาะเราต้องขอให้มีเขาเขาเจา้าเขาเนี้วใบบานเห่าส่วนกับเยอะแยะเราหาเอากับบ้านๆของเรานี่แหละเป็นอาหารบ้านๆเฮ่าเกี่ยวกับผักก็ต้องปลอดสารพิษด้วยแล้วก็ปลาแดกบองพี่น้องนั่งเค็ดแวแซวพิลีพ่อนพิีไปย,ย่องเด้เพราะว่าเราเรา,เราหา เราหาอะไรมาทานเยอะะแล้วเกี่ยวกับประแดกบองเป็นเป็นคนถีมมักประแดกบองโดยส่วนตัวเราหมักแต่ว่าเกศสุปตานางทําอร่อยมากเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการทําของนางดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวจะมาเก็บพักกันพี่น้องเนาะปะไปนับกันพี่น้อง เอธรรมดานั่งกิดตามเกี่ยวค่ะตามพี่น้องตามมาพอดีเลยดีไงพอดีเลยเสียส้าตาเกินก็นั่งสินตามตามเจวนั่งติดตามเจลตับเจลประแดกบองอี่บอกแล้เพราะว่าออเ,วเออโอ,โอ,อ๋อพี่น้องเมื่อกี้พักกันแล้วพอเพื่อนบอกว่าประแดกบองรสท,ที่ว่าฟันดีๆไปกินอ่ะมันเบิดแล้วนะคะคแ,แต่ว่าอันนี้นางอย่าทำใหม่เจ้ว่าสีได้รสชาติเก่าวพี่น้องทาซิมทาซิมเล่มนี้ไม่เลาะ อันนี้คืออตปกรณ์นะค่ะอันนี้นี่อันนี้เพิ่นเพิ่นเพิ่นฟักปลาแดกไปเลยพี่น้องอันนี้ปลาแดกบ่าด้บโบทด้เพิ่นฟักเอาเพราะว่าถ้าบดแล้วมันจะออกมาแบบเละๆออกมาแบบที่ทองตลาดทั่วไปเพิ่นสีเพิ่นสีเพิ่นสีปันเนาะปันแล้วมันมันสีเหนียวเหนีเละๆพี่น้องแต่ว่าอันนี้อันนี้นี่ตัวเลียค่ตัวเลียตนีอนนี้คือแบอนเนเพื่อนเ่นีพื่อ่อนเพอนเอนนเพืนเพือนเพื่อนเพื่อเพื่อนเ่อนเพื่อนเ่อ่อนเพื่อนเ่อนเนเ่ออนเพื่อ่อ ปลาสับใช่ๆสวัสนี้เคล็ดลับของแต่ละคนีเฮ็ดมันก็คือกันพี่น้องอันนี้คือคือของเกศสุภตานะคะนั่งเฮ็ดเสียอีหลีเด้อันนี้ข้าวซอย้าวชนิดเครื่องค่ะพี่น้องคือตะไคร่ใบบัวบูดคาหัวหอมกระเทียมข้าวแดงกระเทียมอะไรข้าใส่ยแลกันใส่ข้าวมีไข่เดือดตัวตัวตัวเร็วอันนี้คือใส่กุ้งใบนาะค่ะทำนะคะพอดีเลยพัก ส้ทมท่อมจังหวะค่ะส้มจังหวะค่ะเลยนี่เเเส็ยหมดเลยนะะเห็ดปกเนึงก็จะกินอันนี้เห็ดเบกินกว่าเห็ดเบอร์ดีเกว่าสีแดงจะปุกกวกาว่ามดนีกาว่าถือกค่ะเพราะว่าข้าเห็ดลแล้วก็เท่เทเท่เทคือข้าเห็ดมันถังนี่ไหมค่ะผู้ที่เสียบเสียบมัดถังสีนึง ทั้งสีหนึ่งเราก็กะชีได้ประมาณแปดเด็ดประมาณหาห้องสิบเลยละหาหกอสิตะกุกจ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมอบรรจ์สุปตาเขาว่าได้ยินบ้านเย็นถือว่าผิดเขาอันนี้คืออะไรอันนี้หวานเย็นครับเกตีใคะเ็เราเล่ามึงอันนี้คือนปากมังนีน่าเล่นตาเราเพ่นเลเรียบ้านปะนางจ้ะอันนี้อันนี้หวานเย็นพี่น้องเล่นแต่สมัยเขาเป็นในหล่อนโรเรียนเนาะอยู่อยู่โรงเรียนอันก่อนละหาสิตามีก่อนละบาท ท่านยิ้มดิ่งอ่านเกิดต่างแนนอันนี้เป็นโรงเรียนเด็กเด็ซื้อกินอยูอะก็จะหิวใช่กะทิไปขายวันเย็นวันเย็นโบราณพี่น้องอันนี้เฮ็ดกินได้ซิมเบิ้งอันน่้ก็เสร็จอ่ะพี่น้องเบิ้งทำตอนการเฮ็ดเด็นเด็กเป็นล่าทับนะคะตำเครื่องใส่เหลวานะคะตั้งขัวเหล่าอันนี้ขัวเหล่วตั้งเซกันอันนี้เครื่องกวดกอดตัเห็ดใส่ตู้เย็น บอกว่าสีมาได้น้ำตาลได้นั่นไี่มันอยู่กับเคล็ดลับไผเคล็ดลับมันครับเคล็ดลับของไผของมัน่อนยคนสีอยู่แสบอยู่ประมาณแปดิบกัพอใจเรใช่เบเาเอาหัดเก้ิบหอเอาแปบกพอับตอบรับตัวมากดีอยู่ค่ะโเคน่เนาะ่่าปกติเราเป็น้นเป็นนถว่าชอบ ชอบกินปลามองได้ก็ตามพี่น้องกันไปสื่อไก่ย,ย่างก็ต้องนี้ประแดกบองท่านนี้เลยสื่อคู่กันเลยแต่ว่าบันนี้เจ้านี่เครื่องมื่อนั้นก็ไปบ้านงานปาอำนาจเนาะเราไปฝากกับปุ๊กนึงก็เลยบอกว่าจะช่วยน้องปุ๊กนึงพี่น้องแับเอ่อปุ๊กไงเนี่ยปุ๊กไงที่ให้เบิงที่แหลกนะ่ะปุูกกระปุก,กละร้อยห้าสิบบาททีนี้น่ะก็แหลกกับดีแสบบ่ดีสิแม่ไม่ค่อยเห็นเกณฑ์ประตายประแดกบองอย่างเดีย อนี้พอเวลามันอร่อยมากคือว่าโอเคเลยแซ่บพี่น้อกคิดดอกผ่านเป็นคือผ่านเนาะอันนี้ก็เรื่องขอเมืองว่าคนเห็ดอันแบบไรเนี่ยคือเสียบแท่นะแล้วบางคนที่เป็นเนคอมเมนต์มาว่าบางช่วงไปทางระยองทางชลบุรีว่าอาจจะจิเป็นน้ำอันนี้กับกับโมลูกกันครับว่าเขาไม่เคยชมแต่ว่ากับพวกเราว่าเราฉันนี่แหลอยู่ทว่ว่ามันพิ่งเป็นน้ำมันี่ยนน้ำเพื่อ คือน้ำบคับเปียกเข้าก็ออกน้ำตาลเขาก็ออกบางเขาทรงไปทางเนี่ยน้ำไก่บาเาไปทางมือเน่ยะไกับกยังแบบมันยื่ได้ดนด้วยเจ้กับยู่ได้ดวนมันว่าโอ้ยครับพี่รอง้อนน้อนเนาะเงินมันขาดตาม้นแง้ำาลน้ลอันนี้ว่าเฮเก้ตํครับยันกามยี่ครับอันนี้คือวิธีการทำพี่รองประเด้๋ดูด้ เราไม่เราไม่ได้ใช้เครื่องนะคะอันนี้เราทำเองเลยตำตำซีฟู้ดเลยเกีวกับวัดิบวัดิก็วัตถุดิบใต่ปริมาณหลายวันนี้นลารักเพื่ออะไเชียงหม่เชียงหม่คุณอันนี้คืออยากแบบว่าคืออยากแบบเราอร่อยแล้วก็มาโฆษณาบอกต่อบอกโต๊ะพี่น้องแฟนครับเนาะแช่พี่นี้พี่น้องเน่ะที่มุกกันเนื้อโดนโต๊ะโดนโต๊ะเลียนมาแช่พี่นี้ก็เหมือนกับทำเองนีกว่า แม er <ah> ่่ก็ดีกวอันนี้ตเองแล้วข้าวปกาคปริบานบว่าเอาข้ดีเอารสชาติีว่าเส่ยถ้ากเทศรายเก็เนี่ยว่าเาสิบุนกือเพรว่า้าเป็่วนหลายอันนี้เ็น่วนเวลาเทลามินเนาะตามเทาินอะแต่ว่าการิมานมดีจะยังมูเนาะตอเหนอเรลนเขาเอ่นเนต่เอเนสิเนี่ยเรว่าสีี่กูเบิ่นอดนึ่อยู่นีเยเรีล ว <therapeutic S 1> ่าเขาอิส mm ุก hmm. ปุกมากเ้ละสมหรูสงหลูว <nya> ่าไงกำลังเขาต้องต่ำเอาทั้งฝาเอามืดมือเนาะเท่าเหี่วีแเ้าก็เอาตรงลายทัผ้าสีมันแหละั่นจะมีผ้าสีอืพอทกี้ไหมวนี้อันนี้ก็เหรอว้าวเฮ้ยโอแขนี่พี่น้องเริ่มสีเขาเริ่มเครื่องเริ่มตีเขากันแล้วพี่น้องใครยี่ระบุต้ม็กกามให่เริ่มเริ่มตีเขาแล้ว หอมเครื่องหอมชาตะไคร่หอมเครื่องที่เพิ่นเพิ่นขัวเร้วเพิขัวเรื้อยเพิ่นเพิเลื่อยๆขัวคามตะไคร่ใบมากรูดหอมกับดูไหมครับร้อจาเนอันนี้ปลาแดดเขาทอตะก่ละสนค่ะทอในดูรรวเ้าของอันของอันของที่เป็นสุรัดมัดเรว่ัวเอาไปอันนี้มันมดไปเลยมดแล้วมดแล้วอันนี้ไปเปิดตู้เย็นเอาปลาแดกรองมบเรียวก็เยว่า มือหนีจังไดต้องอกมาหาเจสตาผมไม่ร้องมือผมร้องนี่นอย่างมาโ็สนากค่พี่น้องจักรพรมาด้านทำอร่อยมากอยากแบบว่าถ้าอร่อยแล้วก็อยากบอกต่อบอกต่อเพื่อนๆบอกต่อต่อเส้นคับน้องพี่น้องเพราะถ้าไม่ได้กินถือว่าผิดโองเลกไม่ได้กินถ้าอร่อยแล้วก็บอกต่อที่สิ่งแรกพี่น้องเน้องที่เราจะมาเบิ่มความเพียรที่การเพียปลาจังได้ที่อย่างแม่เียรเสียเพียรนะขณเที่ทุกท่านได้ยินมน ร่อยแต่ว่าคนละสูตรกับนางคนละสูตรกับเก๊เกรต่งตางๆแม่เราของเราสู้ใจของแม่เราเห็นสูตรมะเกเอือเทศซี่หอมซี่หอมกือเทศแต่กือเทศของแม่จะเป็นเกรอเทศสดด้วย<ฮ>มันมันฉิกเก็บไปบริดวณดูดนี่หรอของแม่แต่ว่าเสร็จแล้วของแม่ก็อร่อยมากเหมือนกันแต่สูตรนี้ <Okay. S 1> จะเก็บไว้ได้นานกว่าเพราะว่านี้ไม่มีมะเขือเทศเก็บบริดวณดูกว่า คนอ,อยากกินหวานเย็นไปทำ <laughs> ได้ไหมเนาะจริงๆแล้วอยากปิดปากพูดอยู่แต่ว่านี่เท่าออกมากประมาณทางกันก็หลายหลังพี่น้องอยู่ใกล้ๆกันแต่ยิ่งคือว่าบ้านเดียวกันคุ่มเดียวกันหอมก็เรียนปลาเด๋มากไม่เนาะเราไม่ได้ออกไปต่างจังหวัดนะคะเนาะเีนงเอนเอาไปเลยนะครับครกมีเขาปลาเดามันมันก็เระเรอยน นี่ร้มากินบีนี่สิร้านนี่บางคนผสมกนก็แเนื้อๆแบบก็แดงบวมบางแก้านี่สิแบบว่านี่ะเคืองไม่ตะเคืองกินไปกินไปขั้นสิไปหยัมถือกระดูกเี็กน้องคือกระดูกคือว่าเป็นบดมันไม่เลยขาดอัตกระโดในการกินพี่ไอ้ยำไปยำไปเอ้าคือกระดูกก็ได้คลายออกสิไหมแต่ว่าอันนี้บ่มีเด้อันนี้ใครข้าวบวมบ่มใครมิดแบบเอวแหลมบ่ใส่เดี๋ว่าหอมท่านไรแล้วครับอ้าวสุดยอดเลยพี่น้องเขาเป็นของจริงเพจะเชียพี่ลีเด้ ค้าว่าไทยมันก็นสิอาจจะเป็นอีกสีหนึ่งของกล่องโทรศัพท์เนาะแต่ว่าของจริงนั่งอร่อยมากสีสันได้หมดเลยสีสันแดงตรงตงเป็นกระแสบเดีวต้องกินอะมาแดกหัวแก้วอย่างที่ทำก,ก,กลองมาใหม่ซิมคำหญ่แท้ซ <c oughs> ิมพี่น้องใส่ประแดกตอนหนึง่งมีประแดกตอนไหนพอดี <c oughs> กลับไปบังไฟเนาะเป็นตังไต่เพราะว่าประแดกเ้าว่าจะกัอะไรซท่งเทในหูรสชาติคล้ายๆอันเดิมแต่ว่า ไช่ค่ะว่าเมื่อเจอกรสสารไปแดกหลายตัวมันทำเหนัยวอ่ะมันทำเหนัวใส่ใส่ประแดกบ่มาถึงใส่ยังอีกรสชาติประแดกหลายประแดกหลายอืมใส่เครื่องต้องใส่เครื่องผงงัวอีกไหมผงงัวน้ำตาลแล้วก็เครื่องผงงัวพวกบ้าตปลาเขามาจากต่ละสินแมงเห็ดเองเขาไม่ต่างเขาใส่มันกรอบเนี่ยเขาไปเรียกะกะปริมาณว่าขมันกรอมาอีกข้อนิดนึง เกือบจะใกล้เี้ยงแล้าเลยเด็แต่ว่าต้อใส่เครื่องไปอียิบเพราะว่ามันจะละล้าเยอะกว่ามันเลยเป็นนัวๆใช่ก็เบียดใส่ไปก็เบียดอยู่นี่นึงีหนึงยววนี้ก็ใช่ว้า้องทราสที่ิบวนี้พูจะเป๊ะเวอร์แล้วทีนี้ no? ไั่มัปรเด้รสชาตินี้พวาไเ้ล่างทำไม่เลยบ่อพวกนี้ป่ได้ขท้ายแล้วค่ะพวกนี้เก็บพี่น้องที่บ้านเนี่ยหาพวกเขาลงกับพุกกระแดกมากเลยเนี่ยถึงเจอแล้วสิแบบว่าพรอมนันที่เลยเดินหาเลยชอบทันครอบครัวเลยนี่ท่บ้านเลยด้๋เดีสีฉันนี่นิแต่ันไม่เลยวมัน มันมันเอามันดแกร้ายดันกวบดาะเสียบบพี่องเยรือใครก็สูตรครสิด้หมอร่ยมิมีอร่อยเสียบบอกต่อพีนินั่นเทาก็ชนะซกันเสบม่ยนให้นมาเเกปวุ้ยวุ้ยวุ้ยวุเสียบเสียบเสีน มแม่วไนองสีเสียมสีเสียมกันเียมก่อนนะคะมน้ามาสิาสตักรยุสอันตักร้ยุสาก็ได้จกรยุสากีไดพี่นองซีมกันโอเคเลยอืมโอเคละโอ,คโอเคละโอเคเปียกแล้วสุดยอด แล้วค e. mm ่ะอร่อยแล้วหอมผ้อได้เลยกินกับข้าเจ้ากับข้าวเหนียวหี <men <men ่โอ้โหสุดยอดหว่านี่เป็นรงเครื่องดีเขาจกับปส่ทรงกลาเดีบอกนะลูเจะพูดแบบนี้แต่ว่าผูกน้อยแหม่กแูกไงคือของเฮาหกระเียวลอดลัวกเียันนี้กรสีดอกกระเทียวค่ะมาเร่งลัวหลกระเที่ยวลวกคาเกลียวมันจะแซ่บส่นนี้พีเมฆนูหลวกดอกกระเทียวแลัวคา สองพี่พรจะไปเก็บคบุ่งหน้าบ้านเดไปรวกกับข้าเข้าขางไฟเข้าข้างหม้อเดือดๆพี่น้องทิมลงไปเลยทิมลงไปแ,บบแ,บบแ้วแป๊บเดียวแล้วก็เอาขึ้นมาเลยมันจะกรอบอร่อยมากบางคนบอกว่าถ้าออกามาเราไม่ใส่ไม่ใส่หนังแขนมบ,บ้ขัคางคงจะกรอบมันเป็นเคล็ดลับสูตรไายสูตรนันะ้นเนาะมาดูหน้าตาซีนนี่หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้ค่ะ อันนี้ถ้ารุ่นพี่น้องว่าสิเดีจจ๊กะปุกจะประมาณไทยกระปุกละหาสิบบาทนี่ได้เยอะมากแต่ว่าเป็นกระปุกละร้อยห้าสิบจะประมาณยี่สิบกะปุกถึงสามสิบนะคะเนี่ยโบจุดฮะได้ประมาณยี่สิบได้ไหมแปดฮะแปดปุกว่ามันไหลอ๋อนี่บอกก็สัจีว่าตีก็สัจว่าเขาปุกไงเขาจัาเยอะจังเขาจับกาวาเขาจับกาวาอยู่ว่าเก็บคือเสดกับไล่ ตามเนี้ยเอซี่มันกินน้ำมเยอะมากเลยนะเนี่ยก็เลยเพาะฟิล์มปูดิตามสายตาเราว่างทีไหนเป็นเงียบในปูอย่างเนี้ยแต่วงปูเนี้ยปูใหญ่น่าดะปูเปนใหญ่ว่ทีเนี่ยมันใหญ่หรือว่านัไนนี่่อมอันนี้เอาสีฟอเซปปูค่ะเอาสีแดงพี่น้องกินใช่ถุงอันนี้พนมาพนบบเฮ็ดจำนายพี่น้องอันนี้คุณเดียดเห็ดใจเฮ็ดแจกพี่น้องเข้านีบอมกินอันนี้เอาไปชิมแล้วทีนี้อร่อยก็บอกต่อๆกันไป Để bà năm. เป็นเดือนผลักพอเป็นเดือนเนี่ยถ้าเดือนสิโดนโวดถ้แล้วข้อดนอกินทุกวันไงว่ากินทุกวันค่ะคันหาพระเขานี่ฮะคันหาพระเขานี่ตรงนี้อันนี้คือไปเฮไม่ี่สร้างอูบอกแล้วว่าอยากกินถ้าไปไปเฮทานอันเครื่องข้าบดบดนี่สร้างอูไหม พูหลังพ่อกระสใส่คือว่าหิบประเดีกเสียบเทียบบอกว่าซีบแนมอะไรนี่คนนี้ก็ม้นบันี้มนต่ำตัวนี้วันเมดแล้วมดแล้ววันนก็เดียวระเดีวดตก็ดีเมอียวเาาหด้เวดกาหด้อก็ได้ก็ที่าเนี่เอาไม่าเลังคนเอาอันข้ามเขาสิาตัวอะไรด้บันนี้เอาซมซิม ลองซิมใช้กับเข่าด <b> ูสิเป็นยังไงแต่ว่าแต่ว่าซาสิมซิมบอใช้เข่าหั่นกันคือก็ดีเลยหันหัวหันทองเลยพอดีว่าหัวเข่าหองบัป้าอร่อยไหมพอดีเลยเนาะพอดีก้ข้าวเจ้ากลาเสียบพี่น้องอันนี้ก้าข้าวเจ้ามังถือกันแน่เข้าม้วนเข่าเข้าเจ้าหันห่อนเขามะลิเส้นเลยเหมือนหันห่อนนุ่มๆแปเลยเนี่ตักมาแดกบวมร่งอือหืออร่อยมั้อย่าบอกใครแล้วก็มีผักลวกอันนี้เม่นนุ่งของเกสวตาล์แม่พี่ ดอกกระเจียวดอกกระเจียวกับคาอ่อนอืมอะคะกับรถไปแห้งกับกอลนะเอาพี่น้องได้มาเด็กวองเราสิเมงินเราได้ไหมนี่สิกลับแล้วสิไปเก็บพักกรุงนาบ้านไปลวกนี่นู่นหมูแดงก็คือนี่ละเทมไปแห้งอันนี้คือพระเอกพระเอกของเราขอบคุณค่ะเพป็นเหตปลาแห้งไปนั่งเอาไปถอดใส่กันตัวทุ่งลอยนะตัวทุ่งกรุงกรุงอะไรบ้างได้ไลฟ์ อันนี้ก็ได้อัี้ก็ได้อะไรับ้างท่าอปเดียวนอันนี้ก็ได้ท่าอยางจุ้มเรอยงน่มนี่ที่นี่พรอมน่จะไปาู้าปากแม่เอไอ้ฝักแม่กเสส่อัให้แม่ด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวุั้เอาลี่นองคลิปนี้เอาไว้แค่นิสสกอรเดี๋ยวคลิปหนาเขาบอดกันปอย่าลืมนะคะได้ชิมแล้วปลาราาซาบหรือว่าปลาแดดวองของเกสสุปตา ได้ชิมแล้วอร่อยแล้วบอกต่อได้วยนะคะขอบคุณหลายๆคุน้องสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ